สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราก็มาให้อาหารปลาดุกครับครบหนึ่งเดือนพอดีนะครับพี่น้องดูครับโตไหมครับหนึ่งตัวหนึ่งเดือน ผมว่าโตนะ โตน่าดูเลยครับพี่น้อง ปลาหนึ่งเดือนเองนะครับ วันนั้นเรามาไปซื้อเดินทางไปซื้อวันที่ยี่สิบเก้าสิงหา อันนี้กันยาแล้วครับโตไวดีครับพี่น้อง ก็ให้อาหารตามเขาแล้วครับเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ กินเต็มที่มันก็โตไวครับอาหาร ทุกอย่าง โตไวน่าดูเลยพี่น้องครับหนึ่งเดือนเองพี่น้อง คาดว่าไม่เกินหกเดือนนะครับห้าเดือนหกเดือนก็ได้ขายแล้วพี่น้อง เราเอากะสามตัวโลครับสี่สามตัวสี่ตัวโลประมาณนะครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆหน่อยครับ อันน่า ถึงจะโอเคนะครับพี่น้องเนี่ย ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ